เรื่องของความเชื่อยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนเรื่องต่อไปที่จะพาไปดูนี้ที่จังหวัดพะเยา
อืม ครับ อืม
ปกติแล้วเนี่ยกบเราก็เห็นว่ากบมันมีสี่ขา
ครับ
อบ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 แต่คราวนี้กบที่พะเยาที่เนี่ยมันไม่ได้มีสี่ขาแล้ว
ใช่ อืม
มันมี6ขา นี่ไปที่ร้านนี้เลยร้านเอพันปลาค่ะ
อุ๊ย
บ้านเลขที่ 108/4
ครับ
คุณดูนี่เขาเลี้ยงกบเต็มไปหมดเลยแบบนี้
เดี๋ยวๆไอ้กบเฮ้ย
คุณดู
ไอ้ท่ามันทำไมมันเหยียดแข้งเหยียดขางั้น
ก็ขามันเยอะขึ้นไงขามันงอกออกมา
อุ๊ย
คุณสังเกตเห็นความผิดปกติแล้วนะ
ครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยคือชื่อว่านายนิกุลเนืองนะคะคุณนิกุลเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกตัวเขาเนี่ยมีอาชีพขายพันธุ์ปลาแล้วก็ขายพันธุ์กบแบบนี้มา10 ปีแล้วแต่
อืม
เนี่ยไอ้เจ้ากบตัวเนี้ยมันเป็นกบแปลกมากแปลกประหลาดมากเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยตั้งแต่ขายมา10 ปีเพิ่งจะเคยเห็นว่าเฮ้ยกบมันมีขางอกเพิ่มออกมาอีก2ขา
อืม มันแปลกอะ
มันแปลกดีนะเขาก็เลยบอกว่ามันแปลกจริงๆตัดสินใจว่าเอาเลี้ยงไว้ละกันตัวนี้ไม่ขายดีกว่าเพราะว่ามันแปลกถูกไหม
อืม ครับ
หลังจากที่คุณพี่นิกุลเนี่ยนะเขาได้เจอกับเจ้ากบ6ขาตัวเนี้ย
อืม
เขาเล่าให้ฟังคุณชนะคุณนับขามัน1 2 3 4 5 6หลังจากที่ได้เจอเจ้ากบ6ขาเนี่ยเขาบอกที่ร้านเขาขายลูกกบกับพันปลาได้ดีมากขายดีมากขายได้เยอะผิดปกติด้วย
อุ๊ยนับไม่ทันแล้วภาพเปลี่ยนไปแล้ว เฮ้ย
จริงๆเขาว่าอย่างนี้คือขายดิบขายดีอะช่วงนี้ก็เลยทำให้เพื่อนๆเนี่ยสงสัยว่าเอ้ยที่ร้านมีอะไรดีหรือเปล่าช่วงนี้ไม่ขายดีงี้เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไอ้เจ้ากบ6ขาตัวนี้นี่แหละ
แล้ว เออ เออ ครับ อืม
ที่มาให้โชคกับเขา
ครับ
พอชาวบ้านรู้ข่าวเท่านั้นแหละคุณ
อืม
แวะเวียนกันมาเลยแวะเวียนกันมาฉีกแข้งฉีกขากบดูแบบนี้
คือ <chuckles> ฉีกแข้งฉีกขา
ให้นับด
ให้นับเฉยๆไม่ได้มาทรูมานมันนะ
ให้นับดูว่ากบมันมีขาเล็กๆงอกออกมามันก็จะเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมอะไรต่างๆเหมือนกับสัตว์อื่นๆที่เราเคยเล่าให้ฟัง
เฮ้ย เออ เขาก็คงจะเชื่อว่าไอ้กบตัวเนี้ยมาให้โชคอะเนาะ
เขาเชื่อแบบนั้นเพราะเขาบอกว่าเลี้ยงไว้แล้วก็เขาขายดิบขายดีอ่ะมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะจ๊ะ
อืม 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 ดีนะมาเจอช่วงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็เลื่อนไปแล้วไง
ก็เจอช่วงนี้ก็ดีแล้วก็เก็บเลี้ยงไว้ก็ขายดีอยู่ก็
<chuckles>
ขาย